สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cars Drive S แพรวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถครอบครัวสุดคุ้มอย่าง Honda Mobilio รถ MPV ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและความอเนกประสงค์ที่มากกว่าที่คุณคิด Honda Mobilio มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าแบบโครเมียมผสมผสานกับไฟหน้าแบบฮาโลเจน หรือแบบเลดแล้วแต่รุ่นพร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน และไฟตัดหมอกหน้าที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ในทุกสภาพอากาศ ด้านหลังตกแต่งด้วยไฟท้ายดีไซน์สวยพร้อมสปอยเลอร์ที่เสริมความเป็นรถสไตล์สปอร์ต ในด้านมิติตัวถัง Honda Mobilio มีความยาวประมาณ 4,400 มิลลิเมตร กว้าง 1,680 มิลลิเมตร และสูง 1,610 มิลลิเมตร ทำให้มีพื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 คนในรูปแบบเบาะนั่ง 3 แถวที่พับแยกได้อย่างยืดหยุ่นเหมาะสำหรับทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเดินทางแบบครอบครัว หรือขนสัมภาระในชีวิตประจำวัน ภายในห้องโดยสาร Honda Mobilio ตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงมาพร้อมฟังก์ชันทันสมัยเช่นหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วระบบเชื่อมต่อบลูทูธ USB HDMI และระบบเครื่องเสียง 4-6 ลำโพงที่ให้คุณเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และระบบปรับอากาศแยกส่วนสำหรับผู้โดยสารตอนหลังช่วยให้ทุกคนรู้สึกสบายไม่ว่าจะนั่งแถวไหน ด้านขุมพลัง Honda Mobilio ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร i-VTEC ให้กำลังสูงสุดประมาณ 118 แรงม้าจับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 17 กิโลเมตรต่อลิตรเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ทั้งแรงและประหยัดในคันเดียวกัน ในด้านความปลอดภัย Honda Mobilio มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS และ EBD ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมการทรงตัวและระบบบล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อรถเคลื่อนที่ทำให้มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง Honda Mobilio ถือเป็นรถ MPV ที่คุ้มค่ามากทั้งในแง่ของราคา สมรรถนะและความอเนกประสงค์ตอบโจทย์สำหรับคนที่มองหารถครอบครัวที่มีสไตล์ ขับขี่ง่ายและใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Cars Drive S Pair เพื่อไม่พลาดทุกคลิปรถยนต์รุ่นใหม่และรีวิวสุดพิเศษจากเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ